สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะทุกๆวันพฤหัสกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์ค่ะสถานการณ์ข่าวคราวตอนนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมค่ะถึงแม้ว่าณตอนนี้ค่ะสุโขทัยสถานการณ์จะคลี่คลายลงไปแล้วนะคะแต่ประชาชนที่อยู่ถัดลงมาอีกหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนต่างก็รู้สึกกังวลค่ะโดยเฉพาะพี่น้องที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนะคะซึ่งยังก็ยังมีข่าวข่าวเตือนนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนบอกว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ทั่วประเทศไทยจะมีฝนตกหนักหลายคนก็เป็นกังวลค่ะว่าปีนี้จะมีโอกาสเจอเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมหรือว่าอุทกภัยเหมือนปีที่ผ่านมาหรือเปล่าแล้วก็ยังมีคำเตือนจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติบอกนะคะว่าปีนี้ยังไงยังไงจังหวัดปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครน้ำไม่ท่วมแน่นอนคำเตือนนี้จะเชื่อถือได้หรือไม่ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการถอดสลักข่าวคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์ค่ะและวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณและท่านก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกผอ.นะคะ
ครับครับ
ผอ.คะตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัยก็เริ่มคลี่คลายไปแล้วแต่ว่าจังหวัดต่อไปเนี่ยที่มีแนวโน้มอาจจะโดนมากๆเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะมีจังหวัดไหนบ้าง
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับมากมายอะไรนะครับก็เป็นวิถีชีวิตของอ่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ซึ่งจริงๆแล้วที่จะรองรับต่อมาก็คงเป็นจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ที่อำเภอบางระกำอ่าซึ่งเป็นพื้นที่จริงๆแล้วเป็นพื้นที่รองรับน้ำซึ่งอ่าประชาชนมีวิถีชีวิตเกี่ยวกับการประมงในช่วงเวลานี้อยู่ครับแล้วก็คงจะไหลลงมาต่อเนื่องซึ่งบางบางพื้นที่ก็มาทางพรหมพิราม
ค่ะ ค่ะ
เข้าสู่ทางพิษณุโลกทางด้านโน้นที่ ต้องขออนุญาตเรียนว่าเราได้มีการดำเนินการเพื่อให้ทางสุโขทัยที่มีผลกระทบ อยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็เข้าสู่ภาวะปกติก็ขณะนี้ก็ต้องสูบน้ำออกจากพื้นที่เทศบาล
ค่ะ
ช่วงนั้นเรามีการตัดน้ำโดยกรมชลประทานได้ผันน้ำเข้าคลองหกบาทไป ยมสายเก่าเพื่อให้น้ำกระแสน้ำมาที่สุโขทัยน้อยลงเนี่ยเป็นธรรมดาเมื่อพื้นที่ลงมาตอนล่างเนี่ยก็ต้องรองรับน้ำต่อมาพิษณุโลกพิจิตรแต่เป็นตามลำน้ำนะครับอาจจะมีผลกระทบล้นอยู่บ้างในบางพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงบางระกำเองเนี่ยก็คงจะมีพื้นที่รองรับน้ำที่อาจจะท่วมท่วมบ้างในบางพื้นที่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้มีการแจ้งเตือนประชาชนและยังคะ
จริงเราแจ้งเตือนตรงนี้ไปล่วงหน้า สองสาม วันแล้วครับแล้วก็ทางพื้นที่เองมีการดูแลตรงนี้อยู่ครับก็ขออนุญาตว่าเป็นนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่รู้ว่าพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เฝ้าระวังซึ่งมีน่าจะมีผลกระทบเนี่ยจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ภาคสนามลงไปโดยจะมีหน่วยงานของกรมป้องกันและบรรเทาภัยเนี่ยคอยดูแลเรื่องนี้อยู่ซึ่งเราก็มีการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ที่น้ำท่วมที่สุโขทัยล่วงหน้าตอนนี้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพอจะบอกได้ไหมคะว่ามวลน้ำก้อนใหญ่ที่ไหลลงสู่แม่น้ำสายเหนือทั้งแม่น้ำยมแม่น้ำน่านจะสร้างผลกระทบโดยเฉพาะกับประชาชนที่อยู่ในอำเภอใดบ้างนอกจากพรหมพิรามแล้วก็อำเภอบางละกำ
ก็คงจะต่อมาพิจิตรบางส่วนนะครับแล้วก็ไหลลงมาสู่นครสวรรค์ก็คงจะมีกระทบบ้างที่ชุมแสงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตรงนี้อย่าได้วิตกกังวลครับเป็นเป็นสถานการณ์น้ำภาวะปกติครับซึ่งซึ่งจะต้องไหลลงมาเป็นมวลน้ำซึ่งถ้าหมดจากที่สุโขทัยตรงนี้แล้วก็ขณะนี้ก็จะยังไม่มีอะไรแต่ที่เราอยากย้ำเตือนต่อไปก็คือช่วงนี้จะมีช่วงฝนตกทางภาคเหนือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็จะภาคเหนือก็จะมีฝนตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางอ่าบางส่วนแล้วก็ภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก ที่กรุงเทพมหานครก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ราบลุ่มต่ำก็คงต้องติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่ออาจจะมีผลกระทบกับเรื่องน้ำท่วมขังในบางพื้นที่แล้วก็จะอาจอาจจะระบายสู่ระบบชลประทานหรือระบบคูคลองช้าหน่อยเพราะว่าเรายังมีผลกระทบในเรื่องของการระบายน้ำในเรื่องของมีทรายมีอะไรต่างๆที่ตกค้างอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
ท่านผอ.คะก่อนหน้านี้ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้จะมีฝนตกหนักทั่วประเทศปริมาณน้ำฝนเนี่ยจะทำให้น้ำที่สถานการณ์น้ำท่วมอยู่ณตอนนี้แย่ลงกว่านี้ไหมคะ
ก็คงจะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าต้องติดตามสถานการณ์แต่ละขั้นตอนผมอยากจะแยกให้เห็นน้ำที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้คนอยู่คนละส่วนกันพื้นที่ที่เกิดเนี่ยอย่างของสุโขทัยเองเนี่ยครับเป็นเรื่องของน้ำหลากซึ่งอยู่ตอนบนตอนเหนือคนละตอนกับตอนล่างที่เราเอามักจะเอามาพูดรวมกันในขณะนี้บางบานเนี่ยเป็นพื้นที่ใต้น้ำ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ท้ายน้ำซึ่งอยู่ใต้เขื่อนอ่าซึ่งผมผมอยากจะให้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย <coughs> น้ำหลากเนี่ย
แปลว่าอะไรคะ
เรายังไม่สามารถปกป้องป้องกันได้เป็นน้ำที่ตอนเหนือที่ตกมาจากในป่าในเขาซึ่งเรายังไม่มีพื้นที่รอซับน้ำซึ่งเราไปตัดไม้ทำลายป่าทำให้มีไม่มีพื้นที่ซับน้ำแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลหลากลงมาสู่พื้นที่ชุมชนอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะลุ่มน้ำยมเราไม่มีสิ่งใดที่เป็นบริหารจัดการน้ำได้เราไม่มีเขื่อนเหมือนแม่น้ำน่านเราไม่มีเขื่อนเหมือนปิงวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันทำให้ผลกระทบสู่พี่น้องประชาชนโดยเร็วซึ่งเราต้องหันกลับมา ร่วมกันดูแลปลูกป่าก็ต้องใช้เวลา
ค่ะ
ต้องหาพื้นที่ทำอ่างเก็บน้ำหรือทำเขื่อนเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนก็ต้องใช้เวลาตรงนี้ต้องทำเข้าใจตรงนี้ด้วย ในส่วนตรงภาคที่ลงลงมาบางบานเองที่มีผลกระทบเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำ
ค่ะ
เป็นขนาดพื้นที่เล็กๆที่เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอบางบานอำเภอบางผักไห่
ค่ะเสนา
อำเภอเสนาเป็นพื้นที่ที่รอยต่อมาจากอ่างทองจากคลองบางหลวงหรือคลองผงเพง
ค่ะ
ซึ่งทางชลประทานเองเนี่ยครับระบายน้ำประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเดิมเป็นพื้นที่รองรับน้ำเนี่ยครับได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งขออนุญาตเรียนว่าถ้ามีปริมาณน้ำเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนะครับทางเขื่อนเนี่ยก็จะบริหารจัดการน้ำอยู่ที่ สองพัน ก็จะมีผลกระทบเพิ่มเติมในบางพื้นที่ซึ่งก็จะมีเพิ่มเติมมาที่วัดสิงห์อำเภออินบุรีอำเภอเมืองที่จังหวัดสิงห์อำเภอพลบุรีที่จังหวัดสิงห์และก็วัดชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
ที่ขออนุญาตเรียนอันนี้ครับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยศูนย์เตือนภัยแห่งชาติก็ได้ไปทำเครือข่ายทั้งสองพื้นที่นี้ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจแล้วก็ช่วยกันแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนวางแผนในการขับเคลื่อนในเรื่องต่างๆที่ตั้งแต่เตือนกันเองแล้วก็รายงานไปยังหน่วยเหนือหรือหน่วยเหนือเนี่ยแจ้งไปยังพี่น้องประชาชนผ่านอำเภอผ่านตำบลเป็นระบบ ตรงนี้เราได้มีการวางแผนล่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้อย่างที่ผอ.พูดถึงเรื่องของอำเภอบางบาน ผักไห่ อำเภอเสนาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งก็เกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว ณ ปีนี้น้ำก็จะท่วมอีก ปริมาณน้ำจะสูงกว่าปีที่แล้วไหมคะ
ก็ยืนยันว่าไม่สูงอย่างแน่นอนครับผมเพิ่งกลับจากร่วมคณะท่านนายกไปที่อำเภอบางบานมาเพิ่งกลับมา
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สภาพน้ำประชาชนยังอยู่กันปกติสุขก็ทำการประมงก็มีพื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นราบลุ่มต่ำ
ค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบบ้างพี่น้องประชาชนเข้าใจครับวันนี้ก็ได้มารับถุงยังชีพด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งมองจากสีหน้าแล้วพี่น้องประชาชนไม่ได้มีความทุกข์กับในสิ่งต่างๆเพราะว่าน้ำที่ล้นมันเนี่ยล้นจากตลิ่งสู่พื้นที่ริมฝั่งยังไม่พ้นแนวคันกั้นซึ่งเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนมีเรือมี
ค่ะ
บ้านที่ใต้ใต้ถุนสูงมีโรงเรียนหนึ่งซึ่งมีผลกระทบที่ตามภาพข่าวนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเป็นชั้นเดียวแล้วก็
ค่ะ
เด็กนักเรียนเพิ่มมากขึ้นก็มาทำต่อในชั้นล่างเพื่อให้เด็กนักเรียนดูเพราะอยู่เรียนหนังสือนะครับสมัยก่อนช่วงเมื่อห้าปีหกปีเนี่ยน้ำตรงนี้ มันมันแห้งแล้งไม่เยอะ
ค่ะ
ขณะนี้ทางโรงเรียนก็มีนโยบายที่ย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนกำลังดำเนินการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จถ้าจะใครจะช่วยกรุณาก็ไปช่วยสร้างโรงเรียนตรงนี้สำเร็จด้วยก็เป็นการดี
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่พี่น้องประชาชนที่สามอำเภอเนี่ย บางบานผักไห่เสนาเนี่ยอยู่กับน้ำก็คือวิถีชีวิตของเขาส่วนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าทุกบ้านต้องมีเรืออยู่แล้วใช่ไหมคะ
จริงๆและเป็นวิถีชีวิตช่วงนี้เขาครับ ทาง พระนครศรีอยุธยาเนี่ยหรืออำเภอบางบาลเนี่ยเขาจะมีวิถีชีวิตคือทำการเกษตรประมาณ
ค่ะ
แปด เดือน
ค่ะ
สี่ เดือนก็คือหาปลาหรือการประมง
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่ปกติแต่ปีนี้คือเรามีการบอกล่วงหน้าแจ้งเตือนล่วงหน้าตั้งแต่ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติแล้วก็ทางกรมชลประทานทางเครือข่ายพื้นที่ทางนายกอบตก็มีการติดตามข้อมูลของชลประทานดูระดับน้ำของกรมชลประทานแล้วก็แจ้งประชาชนเพียงแต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย ยังพูดง่าย ไม่คิดว่าจะน้ำมาแบบทีเดียวห้าสิบเซนเคยขึ้นสิบเซนยี่สิบเซนแต่ไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจนะครับเพียงแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันมาเร็วแล้วก็เขาเข้าใจครับ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงเรื่องของจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพกันไปแล้วนะคะ ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงในส่วนของจังหวัดพิจิตรกับนครสวรรค์ ตรงนี้ทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้มีการแจ้งเตือนประชาชนไปแล้วหรือยังคะ
แจ้งล่วงหน้าไปอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนฝนตกครั้งที่แล้วละครับและขณะนี้ก็ในพื้นที่ก็มีการเตรียมการแล้วก็มีการดำเนินการที่จะรองรับสถานการณ์อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับเป็นนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้หน่วยล่วงหน้าหรือพื้นที่ไปตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ
ค่ะ
ส่วนหน้าเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่น่าจะมีผลกระทบถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะอพยพประชาชนไปในพื้นที่ปลอดภัยหรือสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่จะมีผลกระทบได้ทันทีโดยมีหน่วยกู้ภัยมีระบบต่างๆที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาภัยและทางจังหวัดเนี่ยได้เตรียมรองรับไว้ครับ
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ก็ได้มีการหาพื้นที่อพยพให้ประชาชนไปอยู่แล้ว
ครับจริงๆแล้วเราในพื้นที่ต่างๆเราได้มีการเตรียมแผนและมีการวางแผนรองรับไว้เพียงแต่เราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนบางทีพี่น้องประชาชนไม่เข้าใจและบางคนอยากอยู่กับบ้านเราต้องทำเข้าใจครับตรงนี้เราต้องมาทำเข้าใจแล้วก็สร้างความรู้องค์ความรู้ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีมีส่วนร่วมหรือใช้ชุมชนเป็นฐานให้เข้มแข็งหลายชุมชนนะครับจะมีความปลอดภัยถ้าพี่น้องประชาชนมาร่วมกันกำหนดบทบาทของแต่ละพื้นที่ครับ
ถูกไหมคะ ค่ะ เป็นห่วงทรัพย์สิน ค่ะ ค่ะ จะว่าไปแล้วอย่างจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเจอหนักมาก ปีนี้จะมีโอกาสเจอแบบปีที่แล้วไหมคะ
ก็ยืนยันจากที่เรามีภาพถ่ายดาวเทียมที่ตรวจสอบให้เห็นชัดเจนนะครับว่า ปีที่แล้วกับปีนี้นะครับสภาพน้ำที่ตกอยู่ในขณะนี้ครับจะเห็นเลยครับว่าเป็นหย่อมๆนะฮะให้เห็นแล้วครับถ้าปีที่แล้วท่านเห็นสภาพน้ำจะเป็นสีเต็มแผนที่ไปหมดเลยครับ
ค่ะ
เนี่ยครับณปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้สภาพน้ำซึ่งยืนยันนะครับไม่มีผลกระทบกับพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่ชุมชนที่มีความสำคัญจะมีผลกระทบอยู่บ้างในพื้นที่ตาม ลำน้ำ ลำน้ำใหญ่แม่น้ำและคูคลองสาขาน้ำอาจจะล้นตลิ่งไปมีผลกระทบกับพื้นที่ดังกล่าวบ้างเนื่องจากการที่สภาพน้ำ การบริหารจัดการน้ำเนี่ยคงไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนแต่สภาพที่ฝนตกมาเนี่ยที่เราไม่ทราบได้ว่าปริมาณฝนที่ตกเนี่ยจะมีปริมาณเท่าไหร่ในพื้นที่ใดเพราะเป็นสิ่งที่เราสามารถคำนวณได้ล่วงหน้าว่าจะตกแต่ไม่สามารถทราบปริมาณฝนที่ตกในขณะนั้นได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้ารู้ว่าล้นบริเวณไหนพื้นที่ใดเราก็จะมีการบริหารจัดการซึ่งทางกรมชลประทานได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่าเนื้อเขื่อนเนี่ยเราจะผันไปทางซ้ายเข้าแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักทางขวาเข้าสแกกังเพื่อไปท่าจีนวางแผนรองรับไปแล้วแต่ขณะนี้เราใช้เส้นแม่น้ำใหญ่
ค่ะ
เจ้าพระยาซึ่งไหลไหลได้เร็วและ
ค่ะ
ไม่มีผลกระทบมาก ให้ลงสู่ด้านล่างโดยเร็วเพื่อให้ลดผลกระทบต่อภาพรวมให้มากที่สุด
เอ๊ะแล้วอย่างนี้แสดงว่าชาวจังหวัดพิจิตรนครสวรรค์เนี่ยทางศูนย์เตือนภัยพิบัติได้มีการแจ้งเตือนให้เตรียมยกของมีค่าขึ้นไว้ที่สูงแล้วยังคะ
ครับตอนนี้ล่วงหน้ามาหลายวันแล้วครับและขณะนี้ก็ยังย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ในพื้นที่เองก็มีการติดตามสถานการณ์จากพื้นที่ตอนบน
ค่ะ
เรามีการประสานงานกันระหว่างจังหวัด ตอนบนให้แจ้งข้อมูลข่าวสารไปยังจังหวัดตอนล่างที่จะมีผลกระทบต่อไป เราเราเรามีการประสานงานกันครับว่าระดับน้ำที่ตอนเหนือเนี่ยมีระดับน้ำเท่าไหร่ที่จะไปมีผลกระทบกับส่วนตอนล่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูเส้นทางน้ำของแต่ละพื้นที่ว่าเป็นทางใดก็ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่ต้องมีความเข้าใจตรงนี้ด้วยซึ่งราชการเองเราก็พยายามจะทำเข้าใจให้เห็นเส้นทางน้ำที่ไหลไปตามคูคลองต่างๆหรือลำน้ำต่างๆตรงนี้เองมันจะมีผลกระทบอยู่บ้างการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ของแต่ละพื้นที่เส้นทางขวางทางน้ำเราต้องหาทางให้น้ำไปหาที่ให้น้ำอยู่บางพื้นที่เราก็ต้องหาแหล่งรองรับไว้อย่างเช่นบึงบรเพชร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เส้นทางตรงนั้นหรือในแก้มลิงต่างๆของบางระกำก็มีแก้มลิงไว้ตรงนี้เองเราต้องหาที่พักน้ำชะลอน้ำหรือพร่องน้ำไปให้เหมาะสมตามแต่ละพื้นที่ตรงนี้ทางราชการเราประสานงานกันครับโดยเฉพาะระดับจังหวัดเนี่ยเราประสานงานกันอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องของสถานการณ์น้ำยังไม่หมดนะคะตอนนี้พักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันค่ะว่าการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่รับน้ำเอ่ยหรือว่าในเรื่องของประตูระบายน้ำนั้นมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนพักกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการถอดสลักข่าวคุณผู้ชมยังอยู่กับผอ.สมศักดิ์นะคะผอ.คะพูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมกับสถานการณ์น้ำท่วมในส่วนของประตูระบายน้ำต่างๆล่ะคะตรงนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับขออนุญาตว่าขณะนี้ความพร้อมบางพื้นที่อาจจะไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างแต่สามารถรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือการดำเนินการในขณะนี้ได้ครับเพราะว่าเราได้มีการวางแผนในการที่ดำเนินการให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยไปไปตามเส้นทางที่เรากำหนดได้ครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากนั้นแล้วในส่วนของคลองต่างๆล่ะคะตอนนี้สภาพความพร้อมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเรามีการขุดลอกคูคลองหรือการลำน้ำต่างๆเนี่ยมีการดำเนินการกันมาอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นอุปสรรคที่ในการดำเนินการก็ที่มีการปลูกล้ำเข้าไปในพื้นที่คูคลองอาจจะทำให้กระแสน้ำซึ่งไหลเนี่ยไม่เป็นตามอย่างที่เราต้องการได้เพราะกลัวจะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่ปลูกล้ำคูคลองมาไม่ว่าแถว
ค่ะ ค่ะ
ยมสายเก่าหรือในกรุงเทพมหานครเองเราก็มีหลายเส้นทางซึ่งเป็นปัญหาหนึ่งซึ่งทางรัฐบาลเองเห็นความสำคัญเรื่องนี้คงจะต้องหาแนวทางในการดูแลและก็แก้ไขไม่ให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่ปลุกล้ำคูคลองตรงนี้ด้วยก็มีแนวทางที่จะดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้ได้ดำเนินการไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็จริงๆแล้วคูคลองเนี่ยเรามีการลอกอย่างต่อเนื่องทั้งหมดแต่การที่เราจะให้พี่น้องประชาชนเคลื่อนย้ายออกไปจากพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันต้องมีการทำประชามติต้องมีการ ทำความเข้าใจร่วมกันนะต้องใช้เวลานิดนึงแต่เชื่อว่าน่าจะมีผลสัมฤทธิ์ในระยะอันใกล้ครับ
ค่ะ ค่ะดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องง่ายที่พูดแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วน่าจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะ
อันนี้แหละครับเรื่องของสิ่งตรงนี้แหละครับที่ต้องอยากจะขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนให้เห็นความสำคัญของส่วนรวมแล้วก็ร่วมกันช่วยแก้ไขปัญหาภาพรวมของทั้งประเทศถ้าเราให้เส้นทางน้ำไหลในมีการเดินทางได้สะดวกแล้วก็จะทำให้ผลกระทบต่างๆในลดน้อยลงไปแล้วก็ท่านก็คงจะมีที่อยู่อาศัยที่ดีที่มีความสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมเนี่ยผมว่าน่าจะไปกันได้ครับครับ
ค่ะ ค่ะมาถึงเรื่องที่บอกว่าหลายๆคนให้ความสนใจอย่างมากกับที่มีข่าวออกมาว่าศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติค่ะคุณผู้ชมออกมายืนยันแล้วนะคะว่าปีนี้ปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครน้ำไม่ท่วมแน่นอนตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
คือก็อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นการระบายน้ำปัจจุบันแบบง่ายๆนะครับว่าขณะนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีผลกระทบเฉพาะที่อำเภอบางบานที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ที่จะบ่งบอกว่าปทุมธานีนนทบุรีหรือกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีผลกระทบหรือไม่เนี่ยเราก็จะดูที่อำเภอบางไทร ซึ่งเป็นที่แหล่งรวมน้ำระหว่างแม่น้ำน้อยกับแม่น้ำเจ้าพระยามาเจอกันซึ่งจริงก็เป็นพื้นที่บ้านเกิดของผมเองนี่แหละก็ผมเราจะเห็นว่าขณะนี้ระระบบระบายน้ำตรงนี้
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งเปรียบเทียบกับพื้นที่การคำนวณแล้วเนี่ยที่เกิดถ้าจะมีผลกระทบกับพื้นที่จังหวัดปทุมธานีจังหวัดนนทบุรีจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
หรือเปรียบเทียบกับปีที่แล้วที่มีผลกระทบ แบบทั้งปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครปีที่แล้วอยู่ ห้าพัน กว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอยากให้เข้าใจง่ายๆว่าขณะนี้อยู่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ฝนเนี่ยอาจจะมาแค่อยู่แค่อีกประมาณ สอง สองสาม สัปดาห์
ค่ะ
แต่ที่อยากจะเรียนว่าน่าจะมีผลกระทบอยู่บ้างกับพื้นที่ที่อยู่นอกแนวคันกั้นหรือพื้นที่ราบลุ่มต่
เจาะจงมาได้ไหมคะเพราะว่า
ำยกตัวอย่างอย่างเช่นอำเภอสามโคกที่ตำบลคลองกวายอย่างเงี้ยเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่าง
อยู่ที่ไหน เดี๋ยวนะคะ สามข้อ
บางไทรกับ สามโคกรอยต่อระหว่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับจังหวัดปทุมธานีเพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำแต่เราจะมีหลักการหรือมีแนวทางในการดูแลพี่น้องประชาชนจะบอกล่วงหน้าแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมต่างๆไว้ก่อนส่วนหนึ่งในพื้นที่ที่ราบลุ่มต่ำอยู่ในแนวคันกั้นก็อาจจะมีผลกระทบต่อน้ำท่วมขัง
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากฝนตกหนักแล้วไม่สามารถระบายออกได้ทันก็ต้องสูบออก แล้วก็ขออนุญาตเรียนว่าน่าจะมีผลกระทบในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก ที่จะมีฝนตกหนักในที่ล่องฝนเนี่ยจะพาดผ่านแถวกรุงเทพมหานครก็อยากฝากเตือนตรงนี้ไว้ด้วยสิ่งหนึ่งที่จะไม่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีเนี่ยมาจากน้ำล้นตลิ่งลำน้ำเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนยกเว้นนอกแนวคันกั้นนะครับที่เรียนไปแต่จะมีผลกระทบในเรื่องถ้าฝนตกหนักในพื้นที่แล้วระบายไม่ทันตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นได้กับพี่น้องประชาชนครับ
อยากให้ผอ.เฉพาะเจาะจงแต่ละพื้นที่ฟังหน่อยได้ไหมคะ อย่างน้อยๆพี่น้องประชาชนฟังรายการของเราค่ำคืนนี้จะได้นอนหลับอย่างสบายใจหรือว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาจะได้เตรียมความพร้อมได้ถูก
ครับ ก็อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยในพื้นที่ราบลุ่มต่ำที่พี่น้องประชาชนออยู่เนี่ยประสบอยู่เนี่ยวันที่หก กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ที่พี่น้องมีผลกระทบตรงนั้นฮะต้องติดตามครับท่านจะทราบตัวท่านเองว่าเมื่อวันที่หกกันยายนที่มีฝนตกหนักในกรุงเทพมหานครพื้นที่ท่านเนี่ยจะต้องมีผลกระทบอยู่เนี่ยท่านต้องระวังในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก ด้วยเพราะว่าน้ำมันจะมีจำนวนเยอะแล้วไม่สามารถระบายลงสู่ คูคลองหรือช่องทางระบายน้ำได้ทันเพราะปริมาณฝนที่ตกมาจำนวนมากอย่างตัวอย่างเช่นแถวสายไหม
ค่ะ
ดอนเมืองลาดพร้าวแถวปักเกร็ดแถวติวานนท์หรือในหลายพื้นที่ซึ่งท่านจะทราบดีอยู่ว่าเมื่อวันที่หกกันยายน มีผลกระทบตรงไหนครับ
พอกำลังจะบอกว่าวันที่หกเจอแบบไหนช่วงอาทิตย์นี้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบเจ็ดอาจจะมีโอกาสเจอแบบนั้น
ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนเตรียมความพร้อมป้องกันนะครับเพราะว่าภัยธรรมชาติหรือเรื่องของปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถคาดเดาได้
ค่ะ ค่ะ
แต่เพียงถ้าเรามีความรู้และเตรียมความพร้อมป้องกันที่จะดูแล เรื่องชีวิตและทรัพย์สินของเราเองนะก็เป็นประโยชน์สูงสุดก็อยากให้ติดตามข้อมูลข่าวสารของทางรายการหรือติดตามการพยากรณ์อากาศตอนเช้าของทุกวันจากสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยตอน เจ็ดนาฬิกาเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้ท่าน มีสิ่งหนึ่งซึ่งคิดต่อในวันนั้นได้ด้วยครับ
ผอ.คะอย่างตอนนี้ถ้าเกิดประชาชนที่ชมรายการอยู่นั้นเขาอยากจะหาข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำสามารถหาได้ที่ไหนคะ
ขณะนี้ทางรัฐบาลเองทางพระท่านนายกรัฐมนตรีได้กำหนด เว็บไซต์ขึ้นมาเว็บไซต์หนึ่งเพื่อให้ดูเรื่องน้ำโดยเฉพาะเลยที่เว็บไซต์ water for thai dot go dot th water ที่แปลว่าน้ำฮะแล้วก็ for Thai ครับตรงนี้พี่น้องประชาชนจะสามารถดูได้ในพื้นที่ทุกพื้นที่ครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ดูจากตรงอันนี้นะฮะจาก
ค่ะ
iPad iPhone หรือจาก เรื่องของ เครื่องมือสื่อสารต่างๆที่ท่านมีอยู่ครับก็จะเห็นพื้นที่ที่มีผลกระทบฮะจะบอกเป็นระดับสีตั้งแต่ภาวะเฝ้าระวังภาวะภัยขนาดเล็กภัยขนาดปานกลางภัยร้ายแรงวิกฤตท่านกดไปยังพื้นที่ใดนะฮะมีอย่างพิษณุโลกฮะกดไปที่พิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกท่านก็ จะเห็นพื้นที่ที่มีผลกระทบวิ่งไปทันทีนะไปยังพื้นที่ก็จะเห็น ข้อมูลไปยังพื้นที่ที่พิษณุโลกก็จะเห็นว่ามีผลกระทบที่อำเภอนครไทยอำเภอพรหมพิรามอำเภอบางระกำที่ผมเรียนไปเบื้องต้น
ค่ะ
ก็จะรู้ว่าจะเกิดพื้นที่ไหนมีที่ตำบลนะฮะบอกเป็นตำบลเลยครับจะได้ไม่ตื่นตระหนก แล้วก็วิตกกังวลกับพื้นที่อื่นเราจะทำให้พื้นที่ที่เห็นเนี่ยแคบขึ้นและรู้ลึกขึ้นไปมากขึ้นแล้วก็จะมีการบอกอ่า
ค่ะ
พื้นที่ที่เราเฝ้าระวัง แล้วก็บอกพื้นที่แจ้งเตือนอยู่ด้านข้างนี่ครับจะบอกว่ามีพื้นที่เฝ้าเราเมื่อ สิบเจ็ดนาฬิกาฮะเราจะบอกว่ามีพื้นที่ใด ตรงนี้ท่านสามารถสืบค้นและดูได้ตลอด ต้องขออนุญาตเรียนว่าเดี๋ยวเราจะปรับ ปรับให้ตรงใจประชาชนไปเรื่อยตัวนี้จะเป็นภาษาชาวบ้านที่ประชาชนเข้าใจง่ายแล้วก็รับรู้ได้มี
ค่ะ
ซี ซี ที วี ให้ดูในพื้นที่ต่างๆประตูน้ำครับระบายน้ำต่างๆก็ฝากไว้ด้วยครับเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่ประชาชนสามารถสืบค้นได้ครับ
ค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าประชาชนมีจิตอาสาอยากจะโทรเข้าไปแจ้ง บอกว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำมาแล้ว ให้เตรียมตัวระมัดระวังสามารถแจ้งได้ที่ไหนคะ
ครับก็แจ้งมาด้วยที่เบอร์หนึ่งเก้าสองนะครับเบอร์ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติหรือเบอร์หนึ่งเจ็ดแปดสี่ของกรมป้องกันและบรรเทาภัยในพื้นที่แล้วก็เบอร์หนึ่ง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 กดห้าซึ่งเป็นเบอร์เว็บไซต์ของรัฐบาลครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการถอดสลักข่าววันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติขอบพระคุณนะคะ
ครับดีครับ
ก่อนจากกันไปค่ะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ปัจจุบันองค์กรธุรกิจหลายองค์กรค่ะทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนให้ความสนใจกับคุณภาพของสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างยิ่งค่ะ อย่างเช่นเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ทางกลุ่มบริษัท พี ที ที Global Chemical ก็ได้เดินหน้าก่อสร้างหอเผาระบบปิดในพื้นที่การผลิตที่จังหวัดระยอง ด้วยมูลค่าการสร้างนะคะ ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งก็มีพิธีลงเสาเข็มเริ่มก่อสร้างไปแล้วโดยนายบวร วงศิลป์อุดม กรรมการผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงและก็ผู้นำชุมชนได้เข้าร่วมพิธีค่ะสำหรับการนำหอเผาระบบปิด ซึ่งเป็นเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้ในโรงงานในครั้งนี้ ก็เพื่อป้องกันการเกิดควัน เกิดความร้อนและก็เสียงรบกวน ซึ่งเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่มาบตาพุด และก็จะเป็นโครงการที่นำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพื่อให้อุตสาหกรรมและชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนนะคะโดยการก่อสร้างหอเผาระบบปิดนี้กำหนดจะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนปีหน้าค่ะ และตอนนี้หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ